สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม DarkHarpoon กับเกม Pokemon TCG Pocket กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะมา Review Deck อะไรให้ทุกคนดูก็ไปรับชมกันได้เลยครับ Deck ที่เราจะมารีวิวในวันนี้เป็น deck Paldean Clodsire หรือเป็นโดโอนะครับ เป็น deck ที่ใช้พิษปั่นป่วนฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูการ์ดภายใน deck กันเลยครับ deck ของเราจะประกอบไปด้วยอูป้า2ใบ nihilego 2ใบ โดโอ EX 2ใบ Darkrai EX 1ใบ โปเกบอล2ใบ Red Card 1ใบ Pokemon Communication 1ใบ Poison Bath 1ใบ Memory of Light 2ใบ Professor Research 2ใบ Leaf Cyrus Pokemon Center Ready และมาอย่างละ1ใบครับ วิธีการเล่นในนี้นะครับ เราก็จะติดพิษใส่ฝ่ายตรงข้าม ด้วยสกิลของอุป้านะครับ แล้วเราก็จะใช้โดโอนะครับ ที่มีสกิลที่เมื่อฝ่ายตรงข้ามติดพิษ จะสามารถโจมตีแรงขึ้นได้ โจมตีทำ damage ฝ่ายตรงข้ามอย่างหนักหน่วงครับ แล้วเราจะใช้ Memory of Light นะครับ เหตุผลที่เราใส่ Memory of Light ขึ้นมานี่คือ เพื่อให้โดโอสามารถใช้สกิลของร่างอูป้าได้ครับ ทำให้โดโอสามารถติดพิษใส่ฝ่ายตรงข้ามได้เรื่อยๆครับ แม้เราจะมีวิวัฒนาการมาแล้ว เราก็สามารถแปะพิษได้เองจากตัวสกิลของอูป้าครับ ทำให้เมื่อเราอีโวมาแล้วเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการแปะพิษใส่ฝ่ายตรงข้ามนะครับ แปะพิษแล้วเราก็ตีด้วยสกิลที่สามารถทำ damage เพิ่มขึ้นได้ครับวิธีการเล่นอย่างนี้เราก็จะติดพิษนะครับด้วยสกิลของอูป้าครับ จากนั้นเราก็อีโวเป็นโดโอแล้วก็โจมตีด้วยสกิลของโดโอที่ทำความเสียหายเพิ่มขึ้นเมื่อศัตรูติดพิษนะครับ แล้วเราก็ใส่ Memory of Light มาด้วยครับ Memory of Light ทำให้โดโอสามารถใช้สกิลของร่างอูป้าได้เท่ากับโดโอสามารถติดพิษได้ด้วยตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็ใส่nihilegoที่เพิ่ม damage เมื่อฝ่ายตรงข้ามติดพิษมานะครับ จากนั้นที่เราใส่ Darkrai อีกตัวเพื่อคอยเติม damage ในส่วนที่ขาดไปนะครับ อาจจะติดพิษแล้วเลือดเหลือนิดๆหน่อยๆ เราก็ใช้ Darkrai มาช่วยกลบจุดตรงนี้ไปนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมตัวอย่างการเล่นนี้กันเลยครับ มาครับเกมนี้เราได้เริ่มก่อนนะครับ เดี๋ยวลงอูป้าไปครับผมเจอกับ Darkrai ครับ ก็ใช้โปเกบอล ตามด้วย Professor Research ครับ ยังไม่รู้ว่า เขาเล่น Darkrai คู่กับอะไรนะครับ ก็ เซตการ์ดลงไปก่อน Darkrai ผมว่าปั่นบนการ์ดเข้าไปเลยกันครับใช้ Red Card ครับ ก็จบ turn กันครับ ยังไม่ต้องรีบติด Poison Barb ก็ได้ครับ เพราะว่า ยังไงเขาก็ ยังตีเราไม่ได้ครับ เป็น Darkrai กับกิราติน่าครับผม โอ้มาเพียบเลยครับฝั่งนู้น ก็เดี๋ยว Professor Research ครับจั่วการ์ดขึ้นมา ถ้าขึ้นอย่างนี้ผมจะยังไม่รีบลงโดโอนะครับ ก็เดี๋ยวให้ ป้าตีไปก่อนครับผม เดี๋ยวเราลงโดโอ turn หน้าก็น่าจะ เก็บตัวของ Darkrai ตัวหน้าได้ครับ แต่เราก็ต้องไปกังวลกับตัวด้านหลังต่อครับ ผมว่าด้านหลังเป็นปัญหามากกว่าเยอะเลยครับตอนนี้ ก็ งานเป็นโดโอครับ ก็เดี๋ยวเรา ฮิวด้วยครับผม turn หน้า Darkrai เขาน่าจะตีได้ ผมคิดว่าเขาอาจจะเอา Darkrai ขึ้นมาตีเรา ติด Poison Barb ไปครับ แล้วก็ตีครับผม เกเรน่าเขาจี้ยังไม่พร้อมครับ ตัวที่พร้อมกว่าเป็น Darkrai ครับ นั่นครับ Darkrai ขึ้นมาแล้ว ถ้าเขาตีเรามาเขา KO เราไม่ได้ครับ แต่ เราสามารถสวนเขากลับไปได้ครับ โอเคครับ เขาเลือกไม่ตีครับ ของลงอูป้าอีกตัวหนึ่งครับ แล้วก็ติดจี้ไว้ครับผม ก็เดี๋ยววีโวเป็นโดโอ turn หน้าครับ ก็โจมตีไปครับ เขากิราติน่าขึ้นมา ถ้าเขาตีเรา เขาก็จะติดพิษนะครับ แล้ว turn หน้าเราจะ burst ได้ครับผม คิดว่าน่าจะพอนะ โอเคครับ พอครับ damage เพราะว่าเวโนช็อค เราแรง 120 ครับ ก็ อูป้าขึ้นไปครับ อีโบเป็นโดครับ โอเคครับ ฝั่งตรงข้ามรู้ว่า damage เราถึง เขาก็ยอมแพ้ไปครับ ก็เจอกับ deck meta แล้วก็ชนะได้ครับผม เกมนี้เราได้เริ่มทีหลังครับ อูป้าลงครับผม เจอกับเอนเต้ครับ เราก็ไม่รู้กันว่าเขาเอนเต้มาเล่นกับอะไร มากับอีบุยนะครับ มีอยู่2แบบคือไม่นิมเฟียก็บูสเตอร์ครับ มีแบ็กปี้ด้วยครับผม เร่งจี้ไฟ ก็เดี๋ยวทางเราก็โปเกบอลครับ ตามด้วย Professor Research ขึ้นอย่างนี้ ก็ติดจี้ให้อูป้าครับ แล้วก็ ติด Memory of Light ไว้เลยครับ คิดว่าจะน่าจะได้ใช้แน่นอน โจมตีด้วยอูป้าครับ ถ้าเอนเต้เขาไม่ถอยผมคิดว่าเรามี damage เราพอนะครับ ถ้าเขาไม่ถอยนะครับ ก็เป็นบูสเตอร์ครับ ลงมาแล้ว เขา ติด Giant Cape ครับ โอ้ damage เราขาดไปนิดนึงครับ เฮ้ยพอครับพอผมคำนวณ damage ผิดครับ nihilego ครับลงเลยครับผม ตามด้วยเดอะโอครับ ก็เดี๋ยวลงคูป้าอีกตัวหนึ่งครับผม standby เผื่อไว้ก่อน ติดจีแล้วก็ เวโนช็อคครับ ลืม damage พิษฮะมันจะปิดพอดีครับ เราก็เก็บเอนเต้ได้ครับ ขอเป็นแม็กบี้ขึ้นมาครับคิดว่า น่าจะถอยแน่นอนครับ เขาน่าจะเอาบูสเตอร์ขึ้นมาครับ ครับ เขาเลือกติดจี้ให้กับ อีวูด้านหลังนะ อีโวเป็น บูสเตอร์ปกติครับผม ครับนี่ฮิวเลโก้ลงอีกตัวหนึ่งครับผมแล้วก็ตามด้วย เดอะโอครับ ถ้าเขาเล่นอย่างนี้ผมก็จะบีบเขาครับผม เอาไซรัสครับ ดึงบูสเตอร์ EX ขึ้นมาเลยครับผม เดี๋ยวเราจะตีด้วย Poison Jab ก่อนนะครับ เราใช้พิษทรมานเข้าไปครับ ที่ผมเลือกตีเป็น Booster EX ครับ ผมเห็นเขาเซตจี้ให้กับตัวนี้ครับ Booster EX ตัวนี้ ก็เลยจะเล็งตัว Booster EX ตัวนี้ไว้ก่อนครับ ถ้าเขาไม่ถอยกลับไปเขาก็จะโดนพิษของเราจาก Nihilego 2ตัวหนักมากครับ ก่อน เขาคำนวณ damage แล้วคิดว่าสู้ไม่ไหวเขาก็ยอมแพ้ไปครับเกมนี้ นี้เราได้เริ่มที่หลังครับ ก็ Nihilego ลงไป2ตัวเลยครับ เจอเป็น deck Ultra Beast พืชครับ เขาเร่งการ์ดโปเกมอนบนมือครับ เลือกโปเกบอลแล้วก็ตามด้วย Professor Research ลงมาเต็มเลยนะครับฝ่ายตรงข้าม เดี๋ยวทางเราก็โปเกบอล ตามด้วย Professor Research ครับ โอเคครับ ลง ฮูป้าครับ เดี๋ยวเรา ติดจี้ให้กับ Nihilego ไว้ก่อนนะครับเผื่อหนี แล้วทางเราก็จะ จบ turn ครับ turn หน้าผมจะเอา Nihilego ลงมาแล้ว เอาฮูป้าขึ้น อีโวเป็นโดโอครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้เราก็ตามแผนครับ เอาฮูป้าขึ้น อีโวเป็นโดโอครับ ติด Memory of Light ครับผม จะทำให้สามารถ ติดพิษด้วยตัวเองได้ครับ ก็ ติดพิษด้วยโดโอครับ ก็จะแปะพิษได้ครับ เป็นการบีบให้ฝ่ายตรงข้ามต้องฮีลหรือ ถอยอะครับ ไม่งั้น ตัวของเขาก็จะเสียไปครับ ส่งเฟลอสมาเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งครับ อ๋อ เขาเลือกถอยครับ แล้วก็ใช้ตัวตีแทน โอ้ เขาใช้กาสมาใส่เราครับ ก็ใช้ค่าเด็ดไม่ได้นะครับ ติดจี้ไว้ที่โดโอครับ ขอเช็คนะครับว่าเขามี1จี้ ถ้าเราตีไปมัสบุนอาจจะ ตอนนี้ผมระแวงลูซามิเนะนะครับ ถ้าผม เก็บไปได้แล้ว ลูซามิเนะเขาอีก2 turn เขาอาจจะใช้มัสบุนมาตี โดโอเราได้ครับ การ์ดที่ผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับ ก็โจมตีด้วยโดโอก่อนครับ น่าเสียดายที่ damage ขาดไปนิดนึงนะครับ ก็ใช้เอริกะฮิวขึ้นมาครับ ผมจะส่งดาร์กไลน์ลงนะครับ ก็ติดจีให้ดาร์กไลน์ครับ เพื่อเก็บ ตัวด้านหน้าทิ้ง ไปก่อนนะครับ เราจะดูว่าเขาจะส่งตัวไหนลงมา แค่มาเป็นมัชชิบูนเดี๋ยว จะฮิลโดโอครับ ฮิลขึ้นมาก่อน แล้วใช้ Red Card ครับ กวดการ์ดมือฝ่ายตรงข้ามไป หวังให้ลูซันนี้เขาไม่ขึ้นครับ แล้วก็ โจมตีด้วยเวโนช็อคครับ เขาส่งมาเป็นเซเลสคิล่า เขาเลือกที่จะแลกกับเรานะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่นะครับ เขาอาจจะลืมคำนวณ damage ไปนะครับว่าเรามีดาร์กไลคอยติดอยู่ด้านหลัง ก็ เราก็จบเกมนี้ ได้นะครับผมเบโนช็อค เขาน่าจะลืมดาร์กไลของผมนะครับ แล้วก็ปิด damage จากการได้พอดีครับเกมนี้ ไปแล้วครับสำหรับการ Review Deck ในวันนี้ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ และถ้าอยากให้ผม Review Deck อะไร หรืออยากเห็นการ์ดโปเกมอนใบไหน ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ